บอสแพรวมาแล้วครับ
พี่น้องมาแล้วตัวนี้สวัสดีค่ะขออนุญาตอุ้ยกับเป็นตัวบอ
เสียงยืดยืด อาจจะเป็นเพราะสัญญาณก็ได้ครับพี่ครับ
ใครมาก่อนได้นั่งหน้านะคะ
ใจเย็นๆเด้อครับผมสัญญาณที่นี่ปกติดีนะครับ
นั่งหลัง สามเมื่อนั้นยุคหลังสังกะสีแล้วกันมา
นะครับ อาจจะเป็นเพราะสัญญาณก็ได้ครับเพราะว่าอยู่ข้างบนเวทีไมค์หลายตัวนะครับสัญญาณอาจจะรบกวนกันนะครับ
ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เดินทางเข้ามาถึงแล้วนะคะ ลูกชายไปม่วนมาพี่ลูกมา ละอายบ่สน จะสั่งเลย คน คอยก็ตามสั่ง เออ ไปเด้อสิขอเป็นแค่กลาง ของขออายให้ได้ ละคนที่หักกันบ่ ได้ บ่มีไหมมันเจ็บหลาย เหมือนดังตายนะทำเอง ผู้บ่าวเธอ สั่งทำได้ กอดผู้ใด บนเพียง นอ ชุดเช็ค โอเค รุ่นนั้นละมันเป็นเอาพอเขาจะมาเรียกนาน้อยอ่อนอ่อนสักอ้อยไม่เป็นจิตต่อยบังเลยมันเจ็บมันปวดแสนนั้นพบกับแฟนของเราเยอะเยอะจูจีอยู่กันเพียงหน้าไม่ไอ้น้องกาฟ้าดินบางเลยก็ทำอย่างเปิดเผยก็ทำอย่างเปิดเผยน้อยใจจังเลยเจ็บตอนนี้นะ โอ้สีขึ้นในโดมเดี๋ยวมัน พี่จ๋าเขียนเองโอ้สุขไม่ได้จะบังเพียงน้องลักน้องไม่หมดที่มาไม่วนเทียนหน้าแห่งเรื่องอยากมีเพื่อนแน่บังเป็นอยากสิลงไปได้เองคนละแฟนเป็นกับน้องก็มีหักไปตั้งกันไปยังเห็นที่น้องก็ไม่ไปเองเสียให้น้องบูชาเจ็บอุราเช้าเย็นเสียให้น้องยอมรักอายก็ไม่มองเห็นเกิดไม่รักน้องเห็นก่อนให้เคยมาหอมเพียงหน้าน้อยทำใจเจ็บนั้นจะจบจะตรอง ย้อนไอ้หอม ห้องเก่าอยู่เพียงน้อยเพียงนาน้อยแต่เจ็บก็มาเจ็บนาน้อยอายนักต่ออยู่เพียงนาน้อยแล้วเอาไปมานำดังสะดุดตอนตำเมื่อคุณพี่จูจีกับเขาตอนเจ็บตอนน้ำตาพรำเราแต่กับเพียงคงทุกข์ แม่ไอ้ไอ้มาไม่ต้องตายต้องตายที่ไม่น้อยไปไม่เดินตายแล้วต้องตายแต่ทำกินแล้วเสียให้เบาอะไรเนี่ยอันนี้เราหัวชาติคนนี้บอกบอกอีกสั่งพวกกระช่างนายเป็นกับเดียนะไม่กระเดินทั้งใจทั้งดำตั้งตึงซ้ำก็มาได้กินก่อนตั้งตึงซ้ำก็มาได้กินก่อนเดียนะมานอนกำแต่เจ็บหายแต่เจ็บหายเจ็บหายเจ็บหาย ขอบคุณบ้านฮักน้ำตาลวินเนอร์นะคะ มาแต่ มาแต่จะพร้อมเวทีเครื่องเสียง ขอบคุณค่ะเราไปเอาไม้ลูกมา เพลงหมาแหลกคู่น้องอยากลองเพลงหมาแหลกคู่อย่าลองคู่กับแม่แพรวนะคะ เจนวันสิริ ออกออกเพลงอย่างก่อนน้ำตาลน้ำตา หยดบนรถไฟ ขี้สูงกว่านี้สองขี้ไปได้กัน สูงกว่านี้สองขี้มันขี้ไหน เอมิเนอร์ ขี้โพไทยมา โอเคขอบคุณนะคะเดินทางมาหอดแล้วผู้มาก่อนมิตรผู้สาวสำหน่อยเนาะค่ะผู้มาหอดแล้วมิตรมิตรรุ่นสาวสำหน่อย <laughs> ใครที่มาถึงแล้วจับจ่ายใช้สอยด้านนอกก็กราบเรียนเชิญเลยนะคะอีกสักครู่อีกหนึ่งผลงานเพลงนะคะเราจะเริ่มรันทำการแสดงกันแล้วนะคะ มีเก้าอี้นะคะไว้ค่อยบริการแล้วก็มีเครื่องดื่มวันนี้ขอบคุณเจ็ดแปดเก้า Entertainment นะคะป่าเปียกเจ็ดเก้าพร้อมโดยทีมงานนะคะผู้ สนับสนุนแสงทองฟินแลนด์นะคะคิวคิวตลอดทั้งปีนะคะกับป่าเปียกเจ็ดแปดเก้า Entertainment นั่นเองนะคะ มาเรียกครูค่ะอาจารย์